สมุนไพร 7 ชนิดที่ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น 1. ดอกลาเวนเดอร์ กลิ่นของลาเวนเดอร์มีฤทธิ์ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ลดอัตราการเต้นของหัวใจ และลดระดับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอล การศึกษาจาก Frontiers in Behavioral Neuroscience 2017 พบว่าน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ ช่วยให้นอนหลับลึกขึ้น และลดภาวะวิตกกังวลได้จริง สูดดม น้ำมันหอม ชงชาเบาๆก่อนนอน 2. คาโมไมล์มีสารแอพิเจนิน ซึ่งจับกับตัวรับในสมองที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ ช่วยลดความกังวลและทำให้ง่วงได้ตามธรรมชาติ ใช้แบบชาคาโมไมล์อุ่นๆ ก่อนนอน ปลอดภัยสำหรับคนทุกวัย แม้กระทั่งหญิงตั้งครรภ์ 3. ขมิ้นชัน แม้ขมิ้นจะไม่ได้ทำให้ง่วงโดยตรง แต่สารเคอร์คิวมินมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดอาการปวดที่อาจรบกวนการนอน และช่วยให้การหลับต่อเนื่องดีขึ้น ดื่มน้ำขมิ้นอุ่นๆ หรือใส่ในนมก่อนนอน 4. ตะไคร้ กลิ่นหอมของตะไคร้มีผลช่วยผ่อนคลายความเครียด ลดความวิตกกังวล ทำให้รู้สึกสงบก่อนนอน ต้มน้ำตะไคร้ดื่ม หรือสูดไอน้ำหอมอโรมาตะไคร้ 5. ใบเตย กลิ่นหอมอ่อนๆของใบเตย ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย สมองสงบ บางพื้นที่ใช้ใบเตยต้มรวมกับสมุนไพรอื่น เพื่อช่วยให้หลับสบาย ต้มน้ำดื่ม หั่นใส่หมอนหรือเครื่องหอม 6. กระดังงา น้ำมันหอมระเหยจากดอกกระดังงา ใช้มากในศาสตร์อโรมาเทอราปี มีฤทธิ์ลดความดันโลหิตสูง และช่วยให้อารมณ์สงบ สูดดม หรือหยดบนหมอนก่อนนอน 7. กัญชง หรือกัญชา ใช้ภายใต้แพทย์ควบคุม สาร CBD ในน้ำมันกัญชง มีฤทธิ์ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น ในผู้ที่มีภาวะนอนไม่หลับเรื้อรัง โดยไม่ทำให้เคลิ้มเคลิ้มหรือเสพติด หากใช้ในปริมาณพอเหมาะ น้ำมันหยดใต้ลิ้นตามใบสั่งแพทย์เฉพาะกรณี เคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อการนอนหลับดีขึ้น รวมกับสมุนไพร ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ ไม่หวานจัดก่อนนอน งดคาเฟอีนหลังบ่ายสอง ปิดหน้าจอมือถือ คอมพิวเตอร์อย่างน้อย1 ชั่วโมงก่อนนอน สวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือฟังเสียงธรรมชาติ ปรับห้องนอนให้มืด เงียบ และอากาศถ่ายเท สมุนไพรหลายชนิดเป็นทางเลือกธรรมชาติที่ดี ในการช่วยให้เรานอนหลับอย่างมีคุณภาพ หากใช้ควบคู่กับพฤติกรรมที่เหมาะสม จะช่วยให้หลับง่าย หลับลึก และตื่นมาสดชื่นโดยไม่ต้องพึ่งยา คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในทันที เริ่มต้นจากการลองชาอุ่นๆสักถ้วย หรือเปิดกลิ่นหอมอ่อนๆในห้อง เพียงเท่านี้ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่หลับสบาย หากบทความนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องความคิดดี เพื่อรับเนื้อหาสุขภาพดีๆ ที่ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นในทุกวัน